ไลฟ์สดติดหรือเปล่าโอเคมาแล้วครับไลฟ์สดมาแล้วครับ โอเคมาก็ไลฟ์สดเพจมวยไทยพิงเชือกนะครับฝากสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้มวยมันวันศุกร์ ก็ เป็นมีแค่ศึกเดียวนะเพราะว่าศึกวันลุมพินีนัดนี้งดนะครับเพราะว่าน่าจะถ่ายวอลเลย์บอลนะครับก็ วันนี้ใครที่เตรียมตัวไปสนามเบรกก่อนนะครับอยู่ที่บ้านเลยเพราะว่าวันนี้ไม่มีมวยที่ลุมพินีมีแค่ที่รังสิตมีห้าคู่นะครับ แต่ว่าผมจะให้สี่คู่หลักๆเลยวันนี้ผมบอกเลยว่าได้เสียเป็นอย่างมาก อ่าได้เสียเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าราคานี้เบียดมาคือเลือกเข้าใครก่อนก็ได้แบบว่าไม่มีต่อเจ็ดสี่แน่นอนครับช่วงต้นๆ ก็แบบว่าได้ได้ออกตัวแน่นอนใครเข้าตัวถูกก็ได้ออกราคาแพงๆนะครับแต่ว่าถ้ายังคู่ขี้สูสีก็หาได้ตัวเอา อ่ะเดี๋ยวมาดู ทัศนะกันเลยมาคู่เปิดหัวนะครับบัลลังก์เพชรเปิ้ลนครเจอกับทางด้านสุดที่รัก นุ้ยสี่มุมเมืองหรือว่าเจ้าวายุน้อยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็วันนี้เจอกันในพิกัด หนึ่งร้อยสี่ปอนด์ทางด้านมุมแดงบัลลังก์เพชรนี่ต่อน้ำหนักให้ถึงหนึ่งปอนด์เลยก็ผมมองว่าน่าจะมีผลนะครับสำหรับคู่นี้มุมแดงนะครับแพ้มาประมาณห้าไฟติด ยัง ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยแล้วไฟนี้ มาต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยผมบอกเลยว่าลำบากแน่นอนครับ เพราะว่าเจ้าสุดที่รักเนี่ยช่วงต้นๆเนี่ยจังหวะฝีมืออาวุธเนี่ยดีมากๆเลยและช่วงปลายๆเนี่ยหัวจิตหัวใจเนี่ยถือว่าสู้ได้ดีก็ผมมองคู่นี้นะผมก็ยังมองไปทางด้านสุดที่รักอยู่ผมมองว่าเป็นมวยที่แบบว่าหัวจิตหัวใจดีแล้วก็อาวุธมวยนี่ครบเครื่องเลยวันนี้ได้น้ำหนักหนึ่งปอนด์ด้วยก็น่าเข้าไปก่อนเลย แต่ว่าหลายๆคนนี่ก็ให้ไปทางด้านบัลลังก์เพชรนะครับ ชื่อบัลลังก์เพชรไหมเออบัลลังก์เพชร ให้ไปทางด้านบัลลังก์เพชรแต่ผมก็ยังชอบทางด้านสุดที่รักอยู่สองสามไฟต์หลังเนี่ยชกได้ติดตามผมมากเลยชกดีมากเลยสุดที่รักเนี่ย ก็ตัวแรกให้ไปทางด้านมวยรองอย่างทางด้านสุดที่รักนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับชรันดาบรันสารคามเจอกับทางด้านเพชรภูเขียวหจกกุ๊บกุ๊บสิทธิ์นะครับคู่นี้ก็ชอบทางด้านมุมแดงนะผมชอบทางด้านชลันนะครับ เป็นมวยที่แบบว่ากระดูกมวยดีกว่าด้วยน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย ทางด้านมุมแดงหนักกว่าสองโลนะครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบห้าเอง น้อยกว่าสองโลแต่ว่าเรื่องส่วนสูงนี่ก็ปาดหัวตัวเท่าเลยแต่กระดูกมวยการผ่านมวยประสบการณ์เนี่ยทางด้านเพชรภูเขียวจะมาน้อยกว่านะครับแล้วก็เหมือนเพิ่งขยับร่างกายด้วย อ๋อขยับร่างกายมาตลอดแต่ว่าไปแบบว่าชกภูทรบ้าง ก็สองไฟต์ยังแจ้งเกิดไม่ได้นะครับสำหรับทางด้านเพชรภูเขียว วันนี้ก็ค่อยขอให้ไปทางด้านชลันแล้วกันชอบทางด้านชลันนะครับ ส่วนตัวที่สามนะครับก้องธรณีบอรุ่งโรจน์หรือว่าสันติอุบลเจอกับทางด้านสิงห์สุราชอาวุธอุดรนะครับหรือว่าชื่อเก่าเดชพระจันทร์นะครับก็คู่นี้ชอบไปทางด้านสิงห์สุราชนะผมมองว่าเป็นมวยจังหวะฝีมือช่วงต้นๆอาวุธหนักแรงแต่ว่าทางด้านก้องธรณีนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือถ้ามวยจังหวะฝีมือเจอกับทางด้านสิงห์สุราชนะครับบอกเลยตรงนี้ไม่กลัวครับหน้าเข้าไปก่อนเลยทางด้านสิงห์สุราชเป็นมวยจังหวะฝีมือแต่ถ้าช่วงต้นๆโดนหนักรุนแรงหน่อยก็เริ่มออกอาการยอมนะครับ แต่ผมก็ยังมองว่าไฟนี้นี่ต้องกู้กู้หน้าให้ลูกพี่นะเพราะว่าไฟล่าสุดนี่ไปแพ้ทางด้านดอกไม้ไฟมันนั้นเหมือนโดนนับนะถ้าจะไม่ผิดนะโดนนับ อ่ะวันนี้ก็ขอเชียร์ด้านสิงห์สุราชนะครับส่วนคู่เอกนำรายการเลยยอดกล้าพอวิเศษยิมเจอกับทางด้านกัปตันทีมสิทธิ์ไทยแลนด์ทางด้านกัปตันทีมเนี่ยมาใหญ่มากเลยนะเมื่อเช้าเป็นรองเลทข้ามมาเป็นต่อแล้วนะทางด้านกัปตันทีมเนี่ย ก็คู่นี้ก็ชอบไปทางด้านยอดกล้านะผมมองว่าเป็นมวยครบเครื่องแล้วก็หัวจิตหัวใจก็เริ่มดีแต่ว่า เรื่องเหลี่ยมอ่ะดีกว่าแน่นอนครับถ้าเจอมวยเก่าๆอย่างไอ้ไฟล่าสุดที่เสมอแอตเทวดามาผมบอกเลยว่าวันนั้นน่าชูแอตเทวดามากเลยนะ วันนั้นน่าชูแอตเทวดามากเพราะว่ายอดกล้านี่รูปทรงมวยเนี่ยเสียเหลี่ยมไปแล้วแต่ว่าก็ยังมีบรรยากาศสีเสื้อหน้าเสือดีกว่าแค่นั้นแหละครับ คู่นี้ก็ยังมองไปทางด้านไอ้เจ้ายอดกล้าอยู่ผมมองว่าสีเสื้อหน้าเสือน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็ได้ชกในรังสิตด้วยโอ้โหในถิ่นเลยสบายแน่นอนครับก็เข้าไปก่อนได้นะได้ออกตัวราคาดีๆแน่นอนยอดกล้าเข้าไปก่อนเลยครับ วันนี้น่าจะเลทข้ามไปทางนั้นกัปตันทีมนะหน้าลองหน้าลองไปก่อนเลย หน้าลองหน้าลองแต่ว่าไปปลายเนี่ยอาจจะแพ้เรื่องความใหญ่นะถ้าแบบว่า ไม่คู่คีสูสีก็ ต้องยอมแล้วครับ ก็คู่นี้ก็ให้ทางด้านยอดกล้า นะมาย้ำกันอีกทีนึง ย้ำกันอีกทีนึงย้ำกันอีกทีนึง คู่แรกให้ทางด้านสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองคู่ที่สองให้ทางด้านชลันดาบรันสารคามแล้วก็คู่ที่สามให้ทางด้านสิงห์สุราชอาวุธอุดร คู่เอกให้ทางด้านยอดกล้าพอวิเศษยิมผมมองว่าช่วงต้นๆน่าจะบรรยากาศน่าจะข้ามกลับมานะวันตอนนี้เลทนี่อยู่ฝั่งทางด้านกัปตันทีมเพราะว่ารูปร่างเนี่ยห่างกันมากเลยนะทางด้านกัปตันทีมนี่ได้เรื่องส่วนสูงนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องความเก๋าจังหวะฝีมือทางด้านยอดกล้าจะดูดีกว่า ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับทรรศนะมวยไทยพิงเชือก ฝากนิดนึงครับใครที่ยังไม่มีที่จิ้มนะครับสามารถกดไปที่ด้านล่างหรือว่า แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด ได้เลยก็จะเข้ากลุ่มทรรศนะมวยไทยพิงเชือกนะครับแล้วก็จะมีพร้อมบอกบรรยากาศแล้วก็ส่งราคาตรงจากเวทีเลย แล้วก็จะมี คนเนี่ยส่งแบบว่าบอกเลยบรรยากาศเซียนคนไหนเข้ายังไงใครอยู่ที่มุมสีเสื้อหน้าเสือบรรยากาศเป็นยังไงนะครับลองเปิดใจครับเข้าไปครับ แอท เอ็ม พี หนึ่งเจ็ด ฝากไว้ด้วยครับกราบขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะฮะ